네 머릿속에 맴맴
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction ถึง สอง วงเธอ ซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปกับ boy group บอกว่าทั้ง สอง วงนี้มีความแตกต่างกันมาก เพราะวงหนึ่งก็เป็นสาวแซ่บอย่าง PURPLE_KISS เธอ กลับมารอบนี้มีความร่ายเวทมนต์แน่นอน เพราะดูจากภาพปกออกมามีความร่ายเวทมนต์มากๆ ส่วนอีกวงหนึ่งก็คือวง YOUNITE ซึ่งเป็น boy group หน้าใหม่ที่มีความสดใสซ่าซ่านมาก แล้วก็อีกเช่นเคยถ้ามีการ reaction มากกว่าหนึ่งวง ก็จะมีการปักหมุดด้านล่างว่านาทีไหนเรา reaction วงอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาเริ่มกับวงสาวๆ PURPLE_KISS กันดีกว่าเธอ เพราะว่าสาวๆได้ปล่อยเพลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา บอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้ภาพคอนเซ็ปต์ต่างๆ ก็มีความเปรี้ยวแซ่บมาก หลังจากครั้งเราก็เคยฟังกับเพลง Zombie แบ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 และการกลับมารอบนี้มากับเพลงที่ชื่อว่า memeM เธอซึ่งไม่แน่ใจว่าเราออกเสียงถูกเปล่าแต่ด้วยความที่แบบว่าชื่อเพลงมัน M E M E M อะไรอย่างเงี้ยเราว่าคิดว่าน่าจะเป็นการไล่เวทมนต์หรือมนต์สะกดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาฟังเพลงใหม่ของสาวๆ PURPLE_KISS กันกับเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยเปิดมากับ ตู้เซฟเหรอ อืม โอ้ ปะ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 โอ้ มาเลยจ้าโกอึนมาเลยจ้า ขอเพิ่มเสียงเลยได้ไหม โอ้โอ้ มีความโอ จังหวะดนตรีคือโอ จีนสวย ยูกิมารอบนี้ผมสั้นแบบเปรี้ยวมากเลยนะเอาดีๆ เหมือนโอ้สวอนสวย อืมจบแบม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 เหรอนึกว่าเมมเมมตอนแรกแบมแบม แบมแบมโอ้ จังหวะดนตรีมีความแบบฮิปฮอปอะ มีความทันสมัยอู้ ท่อนเมื่อกี้ดี แม่ แบมแบมโอ้
Look at my eyes, deep inside, out of
อู้ ชอบเมื่อกี้มากเหมือนเป็นการเบรกอารมณ์แล้วมีความรู้สึกว่าแบบท่องมนต์สะกดอะ ข้างหลังคือเป็นฉากแบบเหมือนอยู่ในห้องอันเนี้ยหรอ ห้องบำบัดเลยสักอย่างหนึ่งป่ะ วิแต่จีนสวยมาก ยูกิก็สวย ว้าว คือเพลงนี้เลยว่าจังหวะการร้องแต่ละคนมีความขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ตลอดทั้งเพลงเลยเนี่ย อุ้ย แบม จืดจืด แบมแบมอันนี้เหมือนไอเนี้ยน่ะ สะกดจิตปะ แบมแบมโอ้ อ๋อ อันนี้กากเพชรจริงๆหรือ ซี จี อ่ะ โอ้อีเลสวยมากเมื่อกี้แบบสะผมอย่างนี้เลยอะ นะแบมแบมแบม โอ้ ตัวที่สวย โกอึนคือแบบโอ้ my god ชอบหน้าโกอึนมากบอกเลย นะโอ้ย โอ้ โตแบมแบม จะบอกว่าอะไรปะ ซี จี ข้างหลังคือแบบ คือใส่เต็มมากแต่กากเพชรจริงปะ แบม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  แบมแบมแบม ข้างหลังน่ากลัวอยู่นะเป็นรูปมือมืออะ ทุกคนแล้วก็ตอบรับเพลงแบมแบมบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ถ้าเราฟัง Zombie ครั้งแล้วมาบอกเลยว่าครั้งที่แล้วมีความแบบ Zombie ก็คือมีความแบบฟังง่ายๆมากรอบนี้เหมือนยกระดับความยากไปอีกเพราะดีกรีเพลงต่างๆดนตรีต่างๆคือใส่มาสุดแต่ละท่อนก็คือมีการใส่ออกมาใส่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 เลยทำให้รู้สึกว่าตอนฟังครั้งแรกเนี่ยแอบมีความรู้สึกฟังยากเบาๆแต่เราคิดว่าถ้ามีการฟังซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายๆท่อนที่แอบหลอนเบาๆนะยิ่งท่อนฮุกแบมแบมเนี่ยรู้สึกว่ามาทุกรอบทุกรอบอย่างเงี้ยแอบหลอนหูแล้วจะมีท่อนหนึ่งที่โกอึนแบบขึ้นสูงอะตอนท่อนฮุกอะขึ้นสูงเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆลงมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นท่อนที่มีเสน่ห์มากบอกเลยว่าท่อนนั้นแบบตาตึงกับโกอึนมากแล้วก็รู้สึกว่าการ comeback ครั้งนี้รู้สึกว่าเหมือนมีกิมมิคในการเล่นกับท่อนร้องและเสียงร้องของสาวๆเพราะว่ามันจะมีท่อนที่แบบขึ้นสูงลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำแล้วจะมีท่อนที่แบบใช้เสียงแบบ range แบบธรรมดาสักพักนึงก็มา dip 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 แล้วก็มาสูงปื๊ดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เป็นการทำให้แบบว่าเพลงนี้มีลูกเล่นทำให้เวลาคนดูเพลงนี้แล้วฟังเพลงนี้ไปด้วยมันมีความรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจบอกว่าเอออะเออตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เลยทำให้รู้สึกมีความสนุกร่วมกับเพลงนี้ไปด้วยแล้วก็ MV ต่างๆก็มีการใส่ ซี จี เข้ามาเหมือนกันเธอด้วยความที่เกิร์ลกรุ๊ป UNITE ถ้าเราได้ตามตามหลายๆวงมาสไตล์การ MV ก็จะเหมือนมีการแบบแข่งขันการทำ ซี จี ที่แบบว่าอลังการใส่สุดใส่สุดใส่สุดอะไรอย่างเงี้ย PURPLE KISS ก็ใช่ย่อยนะเธอเพราะ MV ต่างๆมี ซี จี ข้างหลังที่มีความแบบสื่อถึงความแบบมนต์สะกดนะเธอเพราะว่ามันจะมีลูกตุ้มเนี่ยแบบกิ้งกังกิ้งกังอย่างเงี้ยตลอดเวลาเธอและยิ่งตอนที่แบบว่าอยู่ในแบบเต้นเหมือนห้องแบบห้องซ้อมเต้นอ่ะมันเหมือนเป็นห้องขังเหมือนห้องไล่เวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยและยิ่งก็จะมีท่อนหนึ่งที่มีแบบ ซี จี ไล่เวทมนต์มาแล้วก็จะมีแบบท่อนก่อนจากท่อนฮุกก็จะมีแบบ ซี จี ไล่เวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่หลุดธีมทุกอย่างก็มีความไล่เวทมนต์มนต์สะกดลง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 อะไรอย่างเงี้ยเธอและอย่างคือสาวๆรอบนี้มาก็มีความสวยเปรี้ยวสวยแซ่บทุกคนเลยถ้าเท่าที่ดูเมื่อกี้ทาง MV นะรู้สึกว่าความสวยแต่ละคนเนี่ยกินกันไม่ลงเลยเธอแต่ถ้าแบบที่เห็นแบบหลงเลยนะโกอึนรอบนี้ก็คือสวยแบบ ขึ้นสูงมาก อีกคนหนึ่งที่แบบว่าภาพได้คือโดซี่ โดซี่ก็คือมีความแบบโอ้เฮอกิมมิกมาก หน้าตาเลยเอยการแสดงต่างๆ คือแบบเลิศมาก แล้วอีกคนหนึ่งคือน้องสวอน ตอนน้องสวอนฉากออกมารู้สึกว่ามีมนต์สะกดอะไรบางอย่าง ยิ่งน้องเล่นกับแบบพวกลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย มันชวนมองมาก ก็ยิ่งมีตอนท่อนน้องที่มีเสียงการที่ใช้เสียงหลบๆอะไรเงี้ย รู้สึกแบบเท่อะเป็นผู้หญิงที่แบบสวยด้วยเท่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็การ comeback ครั้งนี้ของสาว Purple Kiss กับเพลง Bam Bam คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคน เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับวงนี้อยากจะเมาท์มอยหรืออยากพูดคุยอะไรไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราก็จะไปอ่านทุกคนแน่นอน งั้นเดี๋ยวไปต่อกับวงที่สองจากชั้นวันนี้ก็คือวง YOUNITE ซึ่งเป็นบอยแบนด์หน้าใหม่แกะกล่องจากค่าย Brand New เธอ ซึ่งค่ายนี้ก็มีวงอย่างแอปซิกที่เราแบบมีการตามๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีน้องอึนซังที่เป็นโซโล่เดี่ยว ซึ่งน้องอึนซังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราก็มีการทำ reaction น้องใช่ปะซึ่งการเดบิวต์ครั้งนี้ของน้อง YOUNITE ก็มีน้องอึนซังอยู่ในวงนี้ด้วย และในที่สุดน้องอึนซังก็ได้มีวงร่วมกับเพื่อนๆแล้วเธอ และการปล่อยเพลงนี้เป็นการปล่อยเพลง pre debut เธอ ยังไม่ใช่เพลงเดบิวต์อย่างทางการ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลง pre debut ของน้อง YOUNITE กันนะเธอว่าจะมีน้องคนไหนโดนตกบ้างในวงนี้ มาดูกันดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า everybody จริงๆ ตอนภาพคอนเซ็ปต์แต่ละคนอ่ะ มีแบบเขาเรียกว่ามีแบบแบบบางคนที่แบบว่าเห็นหน้าปุ๊บแล้วก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในใจฉันนะ
Hey, everybody coming to you. 전부 다 풀어버려 미친 듯이 party tonight.
อ๋อเป็นฮิปฮอปเหรอ
It's you 오늘만큼은 now I just
โอ้ เอาจริงป้าโผล่มาสองคนรู้สึกว่าแบบก็หน้าตาแบบไทยฉันเบาๆนะอุ้ยน้องคนนี้หน้าตาดูแนวๆมาก
여기 drink, caffeine 지칠 틈도 없이
เป็นฮิปฮอปเหรอ โอ้ยเก๋นะ นี่ไงอึนซังลูก โอ้ คนนี้ก็น่ารักโฮ้ยแล้วดีๆป้าปักหมุดหลายโอ้ยคนนี้ก็ดี จริงๆ ปักหมุดหลายคนน่าจะเห็นภาพนิ่งนะ แต่นี่คือเป็นการดูรายละเอียดแบบชัดๆ โอ้ยโอ้ยแสดงเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้เป็นหืมเป็นซันน่ารักอ่ะ โอ้ยชอบอ่ะชอบความสดใหม่อ่ะ คิดถึงครั้งที่แล้วเราดูเพลงกับน้องวงเทมเพสอ่ะ ก็สดใสแบบนี้เลย โอ้ยโอ้ยคนนี้ดี ชอบชอบแบบบอยแบนด์แบบเวลาเดบิวต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยมันมีความแบบน่ารักอ่ะ
Uh, 모두
น้องคนนี้คือหน้าตาแบบแนวมาก เท่มาก กิมมิกดีมาก
쉬었으면 위로 나는 rock and roll 이거
อ๋อจริงๆเมื่อกี้เขาขึ้นชื่ออยู่นะ แต่ฉันอ่านไม่ทัน
Such a real smooth like butter but 우린
อืม
cause I'm bad bad ability
แต่เสียงแรปน้องเท่น่ะ
올라 투와 바로 포기해 like you like that 울려 두 손 두 발.
ใช่ อ๋อ น่ารักเสื้อน้ำเงินน่ารัก แต่จะมีน้องเนี่ยเนี่ยแบบโอ้ยอยากปักหมุดหลายคนมากน้องเสื้อขาวเมื่อกี้ก็ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเวลาเรื่องน้องยาวๆเพราะกว่าน้องจะเดบิวต์อะประมาณเกือบปลายเดือนได้เมษา จริงๆน้องผมแดงเนี้ยก็แบบหน้าตาเด่นนะเห็นปุ๊บก็เหมือนจำหน้าได้หน้าน้องมี character โอ้โอ้โอ้น้องคาดผมแดงเท่ เอาจริงๆป้าน้องๆแต่ละคนก็คือมีความสดใสเวอร์ คุณซันน่ารักมากอ่ะเอาดีๆโอ้ว้าวน่ารัก โอ้โห เด็กน้อย featuring กับดีเจเหรอ เออมา โอ้ โอ้ยโอ้ยเท่อะ ตุ๊ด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  คือน้องจะแบบว่าเหยียบดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยถือว่าเป็นเพลง pre-debut ดีนะไม่แย่เลย เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้รู้สึกมีความน่าสนใจและบทแบบว่าคล้ายๆโดนสะกดด้วย น้ำเงินดีชุดน้ำเงินดีมาก ฉัน อืม ชอบท่าเนี่ย น้องคนนี้น่ารัก ชอบน้องเสื้อลายสกอตแดงอ่ะ ฉันอืม everybody unite ทุกคนแล้วก็ตกหลังวง Unite จาก Brand New Music นี่เองบอกเลยว่าเป็น pre-debut ที่มีหลายๆคนที่แบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มในใจนะแต่ความรู้สึกว่ากว่าน้องจะแบบเดบิวต์จริงจังก็ประมาณแบบปลายปลายเมษาแล้วเพราะฉะนั้นก็เรายังมีเวลาดูน้องยาวๆว่ามีคนไหนที่แบบตกเราได้บ้างเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครแฟนคลับวงนี้อยากจะขายของอะไรกับน้อง Unite คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยบอกเลยว่าวงนี้เป็นวงหนึ่งที่มีความน่ารักสดใสส่วนตัวที่เราเป็นคนที่ชอบแบบว่าเวลามีบอยแบนด์หน้าใหม่ๆมาอย่างเงี้ยเราชอบตามชอบดูเพราะอะไรป่ะมันมีความรู้สึกว่าเราเห็นความสดใหม่ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งเวลาได้ดูอะไร fresh fresh สดชื่นสดชื่นอย่างงี้ใช่ป่ะหรือสดใสอย่างงี้ใช่ป่ะมันทำให้ใจเรารู้สึกแบบฟูแบบน่ารักเพราะฉะนั้นก็ลองวง Unite เนี่ยน่าเป็นวงหนึ่งที่จะตกเราได้แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นก็ที่เรา reaction วันนี้ทั้งสองวงเลยทั้ง Purple Kiss แล้วก็ Unite บอกเลยว่าทั้งสองวงมีเพลงแนวทางที่แตกต่างกันมากในคลิปนี้อันนึงก็เปรี้ยวแซ่บแบบสาวแซ่บแบบว่ามนต์สะกดไล่วิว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 ส่วนอีกวงนึงก็มีความสดใสน่ารักแบบ everybody อะไรอย่างงี้มากๆเพราะฉะนั้นก็ฝากทั้งสองวงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยทั้ง Purple Kiss แล้วก็ทั้ง Unite รับรองว่าทั้งสองวงนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามช่อง Make MYDIEW เธอเราคลิปหน้าจะได้ชาติเพลงอะไรจะดูไฮเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องเพลง MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
You not ready, get it, get it. 보여줄게 우리 passion.